หลับกันหมดเลยพี่เน่ง
อ๋อนี่ช่วง พักกลางวันเด็กเหรอ
แม่นะโอ้โห นี่มันพร้อมใจกันมาหลับหรือเปล่าเนี่ยฮะเฮ้ยตื่น นี่ ลุกนักเรียนลุกลุกลุก ตื่นแล้วตื่นตื่นนี่บอกให้ตื่นเร็วๆตื่น ตื่นเร็วๆ เอ๊ะข้างหลังตื่นยังตื่นยังเอ้ายังไม่ตื่น ตื่นเร็วๆ ตื่นเร็ว ไปง่วงอะไรกันมานักหนาพ่อแม่ส่งมาเรียนไม่ใช่ส่งมาหลับเข้าใจไหมถ้าจะหลับจะนอนกลับไปบ้านนู่นเลยให้มันกระตือรือร้นหน่อยสินักเรียนสงสารคุณพ่อคุณแม่บ้าง
ครับ
ไหวไหมเนี่ย
โอ้แผ่นดินยังไหวผมก็ไหวครับ
นี่พวกเธอตั้งใจเรียนกันหน่อยดิเขาว่ารากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตก็คือการศึกษาคนเราเรียนดีจบสูงก็จะได้สบายภาคหน้าแล้วไปง่วงนอนอะไรกันมานักหนาเนี่ย
เมื่อคืนนอนไม่หลับครับครู
อ้าวทำไมนอนไม่หลับเล่นเกมเหรอ
เปล่าครับไปซื้อปืนมาครับครู
เฮ้ยซื้อปืนอะไรมาถึงนอนไม่หลับ
ปืนกลปืนกล
อย่า เขินนอนลุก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 
เขินจัง
ไปเขินทำไมอ่ะมันเสียงมันดัง
ปืนเป็นกล ครับ
เอาแล้วเธออะไรเหี่ยวฟ้า ทำไมง่วงเนี่ยนะฮะตาตีเลยเนี่ย
ง่วงไงครูก็เมื่อวานเนี่ยพี่สาวเพิ่งรับปริญญามาใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็มาแขวนชุดไว้ในห้องหนูหนูก็นอนกิ้งไปกิ้งมานอนไม่หลับค่ะ
เขาแขวนชุดอะไรไว้
ชุดคุยชุดคุย
เฮ้ย
เสียงดังลั่นห้องไปหมดเลยทีนี้ก็เลยย้ายลงไปนอนข้างล่าง
เอาละย้ายอีก
นอนข้างล่างใช่ใช่
ดื้อนะเราเนี่ยดื้อดื้อดื้อ
จะนอนเสร็จปุ๊บนอนหลับนอนไม่ได้อีก
เอาทำไมนอนไม่ได้อีกอะ
ในห้องคุณยายมีทุเรียนกวนนะสิ
ไอ้เหี้ยของกู เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนซ้อมไอ้เหี้ย มึงก็บอกว่าเอ้ยพี่เดี๋ยวพี่เล่นตัวนี้เลยทุเรียนไปแล้วหนึ่งนะ
อ่ะตกลงไม่ได้หลับได้นอน
ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่ได้นอนเลยอ้าวแล้วเธอละบริบูรณ์
ไม่ได้นอนเลยฮะตี 2ตี 3กว่าฮะ
นี่เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
ไปซื้อมะม่วงมาฮะ
ไปซื้อมะม่วง
ใช่ครับ
แล้วกินหมดหรือเปล่า
กินไม่หมดครับคุณครู
แล้วไม่ได้นอนเลยเหรอ
ใช่ฮะ
เฝ้ามะม่วงอยู่เหรอ
ไม่ใช่
กลัวมะม่วงหายหรือไง
มะม่วงมันกลัวเนี่ยคุณครูรับแปลกๆคุณครูไม่เข้าเลย แบบว่าโป้งเลยฮะ
ถามเลยคนก็รู้สินี่ครูลูกล่อลูกชนกับเธออยู่ ไม่ได้หลับได้นอนเอ้าแล้วเธอล่ะโฟเซน
ว่าไงคะ
เมื่อคืนได้นอนหรือเปล่า
อ๋อนอนเต็มที่แล้วค่ะหนูหลับสบายมากเลยค่ะ
เฮ้ยเพื่อนเขามีอะไรมากวนแล้วอะ
โอ้ไม่เอาค่ะหนูกลัวจะเหมือนไอ้มะม่วงกวนอะไรนั่นแหละค่ะ
เธอไม่ได้นะ ต้องมีอะไรมากวนหน่อยเมื่อคืนนอนหลับไหม
มีหน่อยดิพี่หลุยเอาหน่อย
เหมือนตามันโลยโลอยู่นะเมื่อคืนได้นอนหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อก็หนูนอนฝันเขาว่าหนูนอนไม่หลับหนูก็ยังง่วงอยู่นี่แหละค่ะ หนูฝันนอนไม่หลับ
ฝันอย่างอื่นก็ไม่ฝันไปฝันว่านอนไม่หลับ
รู้ไปลองไปตัวนู้นดูค่ะ
เราล่ะเธอปื๊ดเมื่อคืนน่ะได้หลับหรือเปล่า
นอนน้อยครับเมื่อคืน
นอนน้อย
แต่ตอนนี้หายแน่ครู
เล่นเลยไม่ต้องพูด จะมาบอกหาป้ามึงแล้วหาแน่ๆไม่หาจะถีบให้ไอ้เหี้ย ได้นอนป่ะปื๊ด
ไม่ได้นอนเลยครับเมื่อคืนนี้
เอาทำไมไม่ได้นอนเลย
ซื้อพระเครื่องทั้งคืนเลย
อ๋อนั่งดูไลฟ์ TikTok
ใช่
หาแบบว่าจะเช่าพระเครื่อง
ใช่
ก็เลยไม่ได้นอน
ไม่นอนนอนน้อยเลยเมื่อคืน
ไอ้ปื๊ดมึงเล่นผิดไอ้ปื๊ด ไอ้เหี้ยจะไปดูเยอะกระชายเวร
เอาไปนะ5 4 3 2ปื๊ดได้นอนป่ะลูก
ไม่นอนเลยครับ
ทำไมไม่ได้นอนอ่ะ
ไปซื้อพระ
ซื้อพระอะไร
พระเครื่อง
เฮ้ยแค่พระเครื่องยังไม่ได้นอนได้ไง
เครื่องมัน2,500ครับ
แล้วทำไมไม่ได้นอนอ่ะ
เสียงมันดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดครับ
อ๋อเสียงมันดังมันกวนเราไม่ได้นอน
ใช่ครับครู
ได้
ครูครับ
ครับ
แล้วพาลงที่ครูให้เฝ้าพวกผมอ่ะเขาดูง่วงๆครับครู
หาวรอ
ออกมานี่สิ
ไม่ได้นอนตาลอยเลยครับ
ทำไมไม่ได้นอนล่ะ
โหยเมื่อคืนซื้อลูกชิ้นมากินนอนไม่หลับเลยครับ
ซื้อลูกชิ้นอะไรมากินแล้วนอนไม่หลับ
ลูกชิ้นปลาระเบิด โอ้ยเงียบจังเงียบจัง
วันนี้ครูอยากจะบอกให้นะครับทุกคนนี่นะต้องตั้งใจเรียนเข้าใจไหมเธอก็เหมือนกันเนี่ยแกยิ่งกับผอ.แล้วยังว่านั่งเรียนไม่อายน้องๆอายเด็กๆเขาบ้างเหรอ
อย่ามาทำหนูงี้คะหนูจะฟ้องแม่ครู
เรื่องอะไร
ว่ามาทำเพื่อน
เพื่อนใคร
อ้าวฉันเป็นเพื่อนแม่เธอนะ
อะไรของมึงเนี่ย
ทำไม
ที่เธอมาขู่ครูเหรอ
อ้าวไม่ได้ขู่ค่ะอันนี้บอกไว้ก่อน
เธอเป็นนักเรียนนี่เป็นครู
ก็ได้ค่ะสวัสดี
นี่เธออาฆาตเหรอแบบประชดประชัน
ไม่ได้อาฆาต
สวัสดีก็มองหน้าครูสิไม่ใช่มาว่าอย่างนี้
หนูไม่ได้อาฆาตค่ะหนูเครียดแค้นค่ะ
แค้นเรื่องอะไร
ก็ครูมาทำหนูไม่ได้ค่ะหนูลูกมีพ่อมีแม่นะคะแต่จะเสียดายว่าตอนนี้พ่อแม่หนูตายหมดแล้วค่ะ
นี่ทุกคนรู้ป่ะเนี่ยพ่อแม่เขาตายเนี่ย
เพิ่งรู้เลยค่ะ
แล้วทำไงครับครู
เอายืนขึ้นดิ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy Birthday
อ่ะตัดเค้กเชิญทุกคนมาทานศพพ่อแม่หนูได้เลยค่ะ บ้าปะเนี่ย
แล้วตัดเค้กทำไม
ก็เชิญทุกคนมากินศพว่า
ไม่อันนี้เป็นมุกกูมึงไม่รู้หลายแจ๊ส
ไม่จะไปตัดเค้กมันก็ซับซ้อนมุกก็ซับซ้อนหมดอะสิ
มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่มึง
ถามพี่นุ้ยในมุกมาเล่นนี่ป่ะมาเล่นเชิญ
นี่ไม่ใช่ตัดเค้ก
ทุกท่านมาตัดศพพ่อผมกินเลยอะไร
เชิญทุกท่านกินศพพ่อผมได้เลย
ใช่
อันนี้พี่หลุยต้องยอมรับน้องเพราะพี่หลุยเล่นผิดพี่หลุยเล่นผิดอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างแจ๊สอันนี้พี่หลุย
ไม่ใช่
มันไม่คมอ่ะ
เล่นผิดจริงจริงจริงพี่
โอเคงั้นกูกลับบ้านแล้วกันกูลา
พี่นุ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้เรียนเลยจะรีบกลับบ้านเฮ้ยน้องอย่าทะเลาะกันเข้าใจไหมเพื่อนเล่นผิดเล่นพลาดอะไรก็ไม่เป็นไร เราต้องช่วยให้กำลังใจเขาสิเข้าใจไหมเอ๊ ครูอยากจะรู้นะเธอหรือเปล่าเนี่ยที่อาฆาตแค้นครูแล้วไปเจาะยางรถครูเนี่ยเธอใช่ไหมที่ไปเจาะยางรถครู บอกมา
ครูคะ
ครับ
กำลังหารถคันใหม่อยู่หรือเปล่าคะ
เอ้าใช่ใช่ใช่
นี่เลยค่ะ หนูขอแนะนำรถคันนี้เลยค่ะ ใหม่ Hilux Revo DZ Edition พร้อมเครื่องยนต์ 2.4 GD Super Power มีระบบ iArt หัวฉีดอัจฉริยะช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นของดีมากๆเลยนะเนี่ยได้ขับรถเท่แถมยังประหยัดอีกด้วย
แค่นั้นยังไม่พอนะคะครูเพราะรถคันนี้มากับช่วงล่าง GR Sport Suspension ขับสนุกเกาะถนนทั้งนิ่ง ทั้งหนึบ ทั้งแน่น ขับง่ายปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ส่วนของแต่งก็มีให้เลือกหลากหลายตามสไตล์ลูกค้าเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นรถแต่งคันนี้ เป็นตัวอย่างการแต่งของโชว์รูมเราค่ะ ถ้าคุณพี่สนใจแต่งรถแบบไหนตามสไตล์ตัวเอง สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศได้เลยนะคะ
สุดยอดจริงๆเลยขับก็ประหยัดแถมยังมีของแต่งให้เลือกหลายสไตล์งั้นเอางี้น้องจัด Hilux Revo DZ Edition มาให้ครูเลยนะ1คันเดี๋ยวครูเนี่ยนะจะเอาไว้ขับไปสอนหนังสือแล้วก็สอนพิเศษให้กับนักเรียนต่างจังหวัดนี่ก็ลูกศิษย์ครูเยอะเหมือนกันจัดเลยทำเรื่องเลยลูก
จัดไปเลยค่ะ
อะไรคุณ
พี่คะ
ค่ะ
กันชนนี่ติดที่ไหนคะ
นี่ไม่ใช่กันชนค่ะ เขาเรียกแอร์แบ็ก
เล่นดีๆหลุยเล่นดีๆอย่าทำอย่างนี้เอาไปลูกๆขอบใจมากทำเรื่องเลยทำเรื่องเลย
ใช่ใช่เชิญแกเพราะถ้าเป็นหนูคมเพราะหนูพูดแล้วช็อต
ไม่ไปตัดเค้ก ก็บอกว่าเชิญแขกมาแดกศพพ่อผมเลยครับนี่ไปตัด
เดี๋ยวทานโทษเป็นเลย
ฮะพูดจาเลยเป็นผู้หญิงยิงเรือ
ก็ดูมันเลยคะมาไม่เลิกไม่ลาใครพวกเนี้ย
ซุบซิบก็ปล่อยเขาซุบซิบไป
มันสุมหัวใครสองตัวนั่นแหละค่ะ
อ่ะนี่ชัดชัยนี่เธออย่ามานินทาเพื่อนเข้าใจไหมเอาอย่างนี้ วันนี้อยากจะทำเซอร์ไพรส์ให้กับนักเรียนเพราะว่าครูจะมีครูพิเศษมาสอนทุกคนจะต้องตื่นตาตื่นใจเพราะว่าครูพิเศษสองท่านนี้ไม่ใช่ธรรมดาไปพบกับเขาเลย ครูปองและครูอีท
หวานแล้วแหวกแหวกแหวกเอาปั๊บดีเอปั๊บดีเอ แหวกแหวก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
ดีครับคุณครู
หวานแล้วแหวกแหวกแหวกปั๊บดีเอปั๊บดีเอหวานแล้วแหวกแหวกแหวกปั๊บดีเอปั๊บดีเอหวานแล้วแหวกแหว
มีอะไร
วันนี้บ้านบางแคปิดเหรอคะ
นี่ไง
หลังแหวนเนี่ย
นี่ให้เกียรติหน่อยนี่ครูโป่ง แล้วก็ครูอี
สวัสดีสวัสดีสวัสดีนักเรียนทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีนักเรียนครับสวัสดีครับ
นักเรียนนั่งลง วันนี้ครูโป่งและครูอีทจะมาทำให้ทุกคนเนี่ยตื่นตาตื่นใจในการเรียนคาบนี้
ครูอีทขา
ฮะ
ไอ้นั่นใช่ลูกครูป่ะคะ
ปะปีเอปะปีเอ
เป็นหลานมันเป็นหลาน
แสดงว่าติดตามผลงานครูอีทอยู่ อ่ะ เคยเจอครูไหม
เคยเจอฮะชอบครับผม ชอบในพลังเสียงฮะ เท่จริงๆครับ
ชอบเพลงอะไรของครูโป่ง
ชอบมากเลยครับไอ้เนื้อมันใจสู้หรือเปล่าเพลงอะไรวะ สัตว์เลยสัตว์เลย
ศรัทธา
ไอ้แจ๊สเพลงดังไม่มีอีกแล้วคนชื่อไอ้ทำ
ไง สอนเพชร ทั้งสองอาจารย์เลยทั้งครูโป่งและครูอีทมีผลงานเยอะแยะมากมายฝากไว้ให้ได้ดูให้ได้ชมกันแต่วันนี้ในการสอนพิเศษในวันนี้จะมีวิธีสอนให้นักเรียนตื่นตาตื่นใจใช่ไหมครับครูโป่งและครูอีทครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้นักเรียนตื่นแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมยังพร้อมที่จะเรียนยัง
พร้อมครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมเพียงหนักแน่นหน่อยหนักแน่นหนักแน่นนะเอาไปพี่นะพร้อมไหม
พร้อมครับ
หวาดระแวง
ป๊อปปี้ เวลาพร้อมอ่ะ พร้อมเลย
ชาวร็อกหน่อยดิ
เอาทีเอาที
ถูกเอาที
พร้อมไหม
พร้อมครับหวาดระแวง
ป๊อปปี้
คือทั้งชั่วโมงก็จะมีใจ
อันนี้แค่อุ่นเครื่อง
เบื้องต้น warm ก่อน warm
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
ครับถ้าพร้อมแล้วจัดค่าพิเศษให้นักเรียนเลยครับ
เอา music มาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ว้าว
อันนี้ถือว่าสุดยอดมากโดยเฉพาะครูโป่งนะฮะแต่ว่าครูอีทฮะระวังเวลาสะบัดผมจะไปฟาดหน้าเพื่อนนะฮะ ตรงนี้นะเดี๋ยวจะไปเข้าตาเขา
ระวังต้องระวังด้วย
เอาอีกทีไหมลูกข้างหลังเมื่อกี้เห็นไหม
แนมโมเห็นครับ
แนมไม่เห็น
ครับ
ดูไม่เห็นดูไม่ชัด
แม่ครับ
ครูครับครูโป่งครูอีทครับขออีกสักครั้งหนึ่งหนักๆแน่นๆให้กับนักเรียนได้สะใจกันเต็มที่
อีกทีพร้อมไหม
พร้อมครับ
หวาดระแวงป๊อปปี้เอ music มา
นักเรียนเหมือนยังไม่ตื่นกันเลยนะ
เริ่มจะเหมือนคอนเสิร์ตจริงกันแล้วไหม
สองรอบนี่ยังไม่กระตุ้นตายังปลือกันอยู่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้จัดหนักๆอีกสักสองรอบ
อะไรนะ เอาได้เพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจ
เอ้าเดี๋ยว
แล้วใครอยู่ที่รถตู้อ่ะพี่ตุ้ย
ไม่ใช่ตุ้ยรถตู้ ครูโป่ง ครูอีทครับมีอะไรอยากจะฝากกับนักเรียนในยุคนี้สมัยนี้ไหมครับเชิญครับ
อยากฝากว่าพ่อของครูเนี่ยนะเป็นชาวนาคนหนึ่ง มีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตายสงสารเลยเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้าย เป็นอย่างไรก็ไม่รู้พวกเราทุกคนต้องตั้งใจเรียน เพื่อพ่อแม่ของพวกเรา
แล้วเกี่ยวอะไรชาวนางูเห่า
ไม่ครูก็อยากเล่าเรื่องราวแรงบันดาลใจที่ครูมีเพราะว่าพ่อของครูไปเลี้ยงงูเห่าด้วยความที่พ่อเป็นคนใจดีแล้วสุดท้ายก็พ่อก็ สุดท้ายพ่อ
ไม่มีลีลาเลยนะ
สุดท้าย
เดี๋ยว
พี่ผมขอพี่
จะจบแล้ว
พี่ ผมรักพี่ครับพี่หยุด
กล้าพูดรักเขาถ้าพี่รักเขาพี่ควรไม่ควรเอาเข้ามานี่
ถ้าสมมติว่าผมอยากเห็นครูโป่งอะครับแต่ทำ
อ๋อสลับกันเหรอ ครูโป่งมาทำท่าชาวนางูเห่า ครูโป่งฮะ
ทำได้
แต่เด็กๆครับคือครูโป่งทำได้ทุกอย่างแล้วเขาเป็นครูเรา เขาผ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว
ปรบมือให้ครูโป่งครับ Music
ได้ไหมนักเรียนนะ
ปรบมือให้ครูโอเค ก่อนจะไปขอปิดท้ายกระตุ้นนักเรียนอีกสักครั้งหนึ่ง
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยาก
ใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ